โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับก็มาออกกำลังกายด้วยกันดีกว่า หลังจากที่เอ่อจริงๆคอนเทนต์เนี่ยมันควรจะออกไปตั้งแต่ช่วงประมาณสักกุมภามีนาแล้วแต่ด้วยอะไรหลายๆอย่าง ก็เอ่อรอบที่แล้วทำไม่สำเร็จนะ ก็คือการพูดถึงตัวของ Apple Fitness Plus จริงๆ อยากรีวิวไปตั้งแต่ตอนช่วงต้นปีแล้ว แล้วก็โอ้มันถาโถมมากในช่วงต้นปีอ่ะช่วงนี้เริ่มเข้าที่เข้าทางนะครับอ่ะมาเริ่มต้น challenge กันใหม่นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมบอกร่างกายผมก่อนคือน้ำหนักขึ้นมาอย่างอย่างแบบช็อกมากไม่เคยน้ำหนักแตะเท่านี้มาก่อน ตอนนี้น้ำหนักประมาณช่วง แปดสิบ แปดสิบสองเออปกติก็คือน้ำหนักมันควรจะอยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบเออไม่เกิน เจ็ดสิบสาม อะไรประมาณนี้ก็คือขึ้นมากลมๆอ่ะสิบโลอ่ะเออตั้งใจจะทำ challenge เนี้ยลดน้ำหนักประมาณ สิบ กิโลเนี่ยในสักประมาณ สองสาม เดือนและสามเดือนกลมๆเอ่อด้วยตัวการออกกำลังกายด้วยตัวของ Apple Fitness Plus นะครับซึ่งตัวบริการ Apple Fitness Plus เนี่ยมันคือเป็นตัวบริการออกกำลังกายผ่านทางหน้าจอทีวีอยู่กับบ้านอะไรเงี้ยซึ่งจริงผมมาใช้อยู่เรื่อยๆแต่ก็มีช่วงที่ทิ้งหายไปเนี่ยช่วงประมาณสักมีนาปลายมีนาเนี่ยเริ่มแบบไม่ได้ใช้แล้วก็พอเข้าเมษาเนี่ยโอ้ทิ้งร้างไปเลยนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยตัวของ Fitness Plus เนี่ยมันยังไม่ได้มีบริการในประเทศไทยเป็นทางการนะ Apple ยังไม่ได้เอาเข้ามาตอนนี้เนี่ยผมใช้ผ่านตัวของ Apple Fitness Plus ของตัว Account ของ App Store ในอเมริกาเออราคาค่าใช้จ่ายถูกมากเออถ้าเทียบว่าก่อนหน้านี้ถ้าใครที่เคยเป็นสมาชิกของฟิตเนสใหญ่ๆ เดือนหนึ่งประมาณสักกลมๆถ้าถ้าเราไม่ได้มีส่วนลดเนี่ยมันประมาณสัก สองพัน กว่าบาท สองพัน กลางๆแล้วนะ สองพันสี่ร้อย สองพันห้าร้อย อะไรประมาณนี้แต่ตัวค่าบริการของ Apple Fitness Plus เนี่ยคือปีละแปดสิบ ยู เอส ดอลลาร์ปีหนึ่งเนี่ยแปดสิบ เก้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์และที่สำคัญคือของตัว Fitness Plus อะพอสมัครไปแล้วอ่ะจริงๆแล้วมันแชร์เป็น Family Share ได้ด้วยเออซึ่งถ้าที่เราสมัครเนี่ยแล้วเราแบบถ้าเป็นทางการสมมติมันเข้ามาในไทยนะแล้วก็เออเราแชร์เนี่ย สองพัน กว่าบาทแล้วเราแชร์แบบในครอบครัวออกกำลังกายด้วยกันกับเพื่อนอะไรเงี้ยเอาแค่สามคนอ่ะผมว่าก็คุ้มแล้วตกคนหนึ่งปีหนึ่งโหไม่กี่ร้อยบาทเองอันนี้คุ้มมากโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันแรกผมจะออกกำลังกายอะไรได้บ้างว่ากันครับโอเคก่อนที่ผมจะไปเล่นตัวของ Apple Fitness Plus เนี่ยผมอธิบายให้ทุกคนได้ทราบก่อนว่า Fitness Plus ตอนนี้มันอะไรยังไงนะครับซึ่ง Fitness Plus เนี่ยพอดีผมใช้ตัว Account สลับมาที่ตัวของ iTunes Store ของอเมริกามันก็จะมีตัวแอปอันเนี้ยขึ้นมาบน Apple ที วี เลยแล้วมันก็จะลิงก์เข้ากับตัวของ Apple Watch ของเรานะครับซึ่งถ้าเราใช้สลับตอนนี้ไปใช้ใน Account อเมริกาที่ใครใช้อยู่เนี่ยแล้วก็จ่ายเงินค่าบริการ Fitness Plus เนี่ยเราสามารถใช้ได้เลยนะครับซึ่งค่าบริการอย่างที่บอกว่ามันถูกมากนะครับทีนี้เดี๋ยวเข้าไปดูกันว่าข้างในมันเป็นไงกันนะครับสำหรับตัวของ Apple Watch Fitness Plus นะครับพอเข้ามาเนี่ยมันจะหน้าตาประมาณนี้แทนๆซึ่งหน้าตาของ Fitness Plus เนี่ยในทีวีหรือใน iPad ในเอ่อ iPhone มันก็จะหน้าตาเดียวกันประมาณนี้ อันนี้ผมมาให้ดูบนจอใหญ่ๆไปเลยจะได้เห็นไปพร้อมๆกันนะครับ แล้วก็สิ่งที่ผมชอบในตัวของ Apple Fitness Plus อะคือ มันมีคลาสหลายกลุ่มมาก แล้วก็ที่สำคัญล่าสุดที่ Apple อัปเดตเข้ามาคือมีคลาสสำหรับคนสูงอายุเว้ย อันนี้ แล้วก็มีคลาสสำหรับคนท้องด้วยคลาสออกกำลังกายสำหรับคนท้อง อันนี้ผมก็เข้ามาดูเอออันนี้ก็แจ๋วมากเหมือนกันตัวของคลาสของคนท้องเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดให้ดู มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ แล้วเขาก็จะมีอธิบาย เออว่าแบบคลาสของคนท้องเนี่ยเขาเน้นไปทางด้านไหนบ้างเนี่ยครับ เออซึ่งผมรู้สึกว่า Apple อ่ะมันคิดมาครบอ่ะเอออันเนี้ยผมลองเปิดให้ดู ผมก็ยังไม่เคยดูเหมือนกัน
I'm Bettina at the Fitness Plus studio with a series of workouts designed especially for staying active during a healthy pregnancy. Whether you're just getting started or you exercise already, I've experienced a lot of changes to my body during my pregnancy.
เนี่ยครับ เออ อันนี้คือ preview แล้วก็ที่ผมชอบอะคือตัวของ Apple Fitness Plus อะผมว่ามันคิดมาดีนะ ตรงที่เออมันรู้ว่าการออกกำลังกายที่บ้านอะมันทุกคนไม่สามารถมีอุปกรณ์ได้เหมือนไปฟิตเนสอะครับเออเราไม่สามารถที่จะโหมีอะไรอะจักรยานมีอุปกรณ์อะไรต่างๆ ในบ้านได้เยอะ เพราะฉะนั้นมันก็หลักๆเนี่ยผมว่าประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันคือคลาสที่แทบจะไม่ได้ใช้อุปกรณ์อะไรเลยครับ ซึ่งคลาสออกกำลังกายเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นเนี่ย HIIT โยคะมี core training มียกน้ำหนัก แล้วก็ถ้าเป็นอุปกรณ์เนี่ยหลักๆที่ผมเห็นเนี่ยก็จะมีแค่ สาม อุปกรณ์นะครับ ตรงนี้ก็แล้วแต่ถ้าใครมีอุปกรณ์อย่างพวกอ่ะ treadmill ตรงนี้นะครับ ลู่วิ่ง มีจักรยาน แล้วก็มีตัว rowing rowing ภาษาไทยเป็นอะไรอ่ะเอ่อกรรเชียงบกเอ่อตรงเนี้ยก็เอามาประยุกต์ใช้ในตัวของ Fitness Plus ได้ มันก็จะมีคลาสที่เกี่ยวข้องกับตัวของ อุปกรณ์เหล่านี้อยู่นะครับ ซึ่งผมอะไม่มีนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคลาสที่แบบผมทั่วๆไปเลยเนี่ยที่ผมชอบเป็นอันนึงกันเนี่ย Mindful Cool Down อันนี้ชอบมากแบบค่อยๆแบบ warm down ลงมาเออแล้วก็คลาสที่ ลองแล้ว ไปไม่เป็นก็คือ dance เนี่ยเออเต้นไม่ถูกเลยแบบเออพอเจอเพลงเร็วๆนี่สลับขาไปมายกไม้ยกมือไม่ถูกเลย แต่วันเนี้ยเดี๋ยวเราจะมาเล่น เอาเบาๆก่อนคงยังไม่ถึงขนาดใช้ดัมเบลนะ เพราะว่าวันนี้เพิ่งกลับมาวันแรกก็คงยังไม่ได้แบบเป็นอะไรที่เกี่ยวกับดัมเบลวันนี้มาที่ HIIT ก่อนแล้วกัน ซึ่ง HIIT เนี่ยมันจะคล้ายๆกับสำหรับคนที่เคยเข้าอยู่ในอย่าง Jet หรืออย่างใน Fitness First อะไรที่เป็นคลาสของของ Body Pump Body Combat Body Jam เนี่ย HIIT มันจะคล้ายๆความเป็น Body Combat เออตรงเนี้ยอันนี้เป็นสิ่งสิ่งหนึ่งที่ผมชอบเออในตัวของคลาสของของ Apple Fitness ตรงนี้นะ
I'm Next,
อ้าว
all out for tap.
อ้าว
Down, switching it every time. Then go to the middle and jump, reach overhead.
อ้าว
Now, John, he's just gonna support
อ้า ว
his leg as he does the lateral tap.
อ้าว เหนื่อยวะ
And no jump, just reaching overhead. If you're keeping your leg straight, not bend your knees.
โอเคอันนี้เอาให้ดูก่อนครับ พอดีเมื่อกี้ลืมอธิบายตอนออกกำลังกายเนี่ยข้อดีของ Fitness Plus เนี่ยพอเราใส่ตัวของเอ่อ Apple Watch ไปด้วยเนี่ย มันจะมีตัวของ heart rate เราขึ้น แล้วก็มีตัวของ เนี่ยแคลอรี่ขึ้นด้วย เพราะเราใช้ไปเท่าไหร่ตรงนี้นะ อันนี้เป็นข้อดีของตัว Fitness Plus ที่มันลิงก์กับตัวของ Apple Watch แล้วก็ ตัว Tree Ring อันนี้ก็ขึ้นมาด้วย ว่า Tree Ring ตรงนี้ เราใช้ไปเท่าไหร่
Last one. A few more times to stretch and breathe.
โอเค โอเคเรา จบคลาสเอ่อยี่สิบนาทีไปแล้วนะครับ ก็ ไม่ได้ออกกำลังกายนาน เหนื่อยมาก ออกกำลังกายไป ผมใช้ไปประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแคลนะครับ heart rate อยู่ที่สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อย เจ็ดสิบสาม ค่าเฉลี่ยอยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ครับ ช่วง หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ก็เดี๋ยวคงไปต่อที่คลาสตัว Mindful ตัว cool down ทีนึงอีก ห้า นาทีแล้วเดี๋ยวว่ากันครับ โอเคก็จบไปแล้วครับสองคลาสก็เป็นคลาส HIIT คลาสหนึ่งแล้วก็ cool down คลาสหนึ่งก็รวมทั้งหมดผมใช้เวลาไป สามสิบ นาทีก็โอเคใครใครที่สนใจตัว Fitness Plus เนี่ยเราหาเราต้องบอกว่าด้านด้น หาสมัครตัวของ Account App Store ในอเมริกาวิธีใช้ตัวของ Fitness Plus มัน ไม่ยากนะ แล้วก็ตอนจ่ายตังค์อะไรมันง่ายมาก ผมทำลิงก์ให้ก็คือ ผมจ่ายตังค์อะเป็นรายปีไปเลย ก็คือจ่ายไป แปดสิบ ยู เอส ดอลลาร์นะ ถ้าจำไม่ผิดก็ใช้วิธีเติมเงินตัว iTunes Card เดี๋ยวผมทำลิงก์ให้ผมซื้อจากในเว็บไหนนะ ก็เป็นเว็บต่างประเทศเอ่อชื่ออะไร ที เอ็ม จี ที เอ็ม ซี อะไรนี่แหละ แล้วก็พอเข้าไปก็ กดสมัครในนั้นปุ๊บปุ๊บแล้วก็ซื้อไปเลยตรงนั้นตัดผ่านบัตรเครดิตก็ตัดตามค่าเงินปกติไปเลยตรงนั้น ก็ลองดูใครที่สนใจสำหรับผมที่ใช้ตัว Fitness Plus มาผมโอเคนะ แล้วก็เดี๋ยวคงมีทำให้ดูเรื่อยๆเลยเดี๋ยวมาสรุปขอขอช่วงนี้ขอเล่นอีกสักสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวมาสรุปทีหนึ่งว่ารีวิวให้ดูว่าตัวของ Fitness Plus เนี่ย มันดียังไงแล้วมันแตกต่างกับที่ เเราออกกำลังกายใน YouTube ยังไงบ้างนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวว่ากัน ซึ่งอันเนี้ยผมว่าเมื่อกี้ที่ preview ไปคร่าวๆ น่าจะเห็นความแตกต่างอยู่พอสมควรแล้วล่ะระหว่าง ที่ทำใน YouTube กับที่เป็นเหมือนมีโค้ชลักษณะเนี้ยเออสองสามคนอยู่ในคลาสประมาณเนี้ยก็เอาว่ากันว่าช่วง สาม เดือนนี้ผมจะสามารถ ลดน้ำหนักมาได้เท่าไหร่ เพราะว่าตอนนี้น้ำหนัก ชั่งเมื่อกี้ก็ แปดสิบเอ็ด แปดสิบสองแล้วเออน้ำหนักขึ้นมาเยอะมากไม่ไหวแล้วตัวแน่นปักเลยแล้วก็เสื้อผ้ารู้สึกเริ่มแน่นเปรี้ยละเออไม่ไหวแล้วก็เออนอกจากเรื่องออกกำลังกายสิ่งที่ต้องทำควบคู่กันสำหรับการลดน้ำหนักก็คงหนีไม่พ้นเรื่องเอ่อหลีกเลี่ยงของมันมากหรือแบบกินให้เป็นเวลาเพราะตอนนี้เนี่ยตอนกลางคืนหลังเที่ยงคืนยังกินอยู่เลยอ่ะเออก็คงต้องทำควบคู่กันไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวมาดูกันผลลัพธ์สามเดือนกับตัวของการออกกำลังกายควบคุมน้ำหนักดูดิว่าจะ challenge ตัวเองเนี่ยได้ถึงสิบกิโลไหมก็เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมอ๋อโอเคเดี๋ยวว่ากันสำหรับตอนนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ